สิ่งแปลกประหลาดลี้ลับที่มีความน่ากลัว มันก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหลังของภาพนี้ที่ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-066-TH ขอนไม้ดูดชีพ มันถูกพบครั้งแรกโดยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ ในจังหวัด หลังจากที่มันได้กินลูกกวางที่เพิ่งเกิดใหม่ไป ก่อนหน้านี้ก็มีลูกกวางจำนวนมากหายสาบสูญอย่างปริศนา ซึ่งความจริงที่ถูกเปิดเผยนั้นก็ทำให้ทุกคนแทบช็อก SCP-066-TH คือขอนไม้ที่มีโพรงตรงกลาง ซึ่งเมื่อนำไปเอ็กซเรย์ดู ก็จะพบว่ามันมีอวัยวะภายในเป็นสิ่งมีชีวิต มันมีขานับล้านล้านที่เล็กจนมองไม่เห็นล้อมรอบตัว พอมันเดินก็จะดูเหมือนว่ามันเคลื่อนที่เองได้ แล้วมันก็จะปล่อยหนวดเล็กๆ ที่คล้ายกับเถาวัลย์โบกสะบัด เพื่อล่อเหยื่อขี้สงสัยให้เข้ามา จากนั้นมันก็จะดูดเลือดและเนื้อของเหยื่อจนหมดตัวภายในเวลาไม่ถึง